ก็ดีบ้า โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri และ
โทริโทริ
ใน Minecraft Project Angel Devil หรือ Devil Angel นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
เอาสักชื่อดิของเธอ
ก็ของเธอเป็น Devil Angel ของฉันเป็น Angel Devil อ่ะ ไม่รู้เรื่องเหรอฮะฮะ
อันที่เจ็ดแล้วจำไม่ได้เหรอนี่สร้างมันจนเลือนเหรอเนี่ย
ของฉันเป็น part ที่หกอ่ะ ของฉันเป็น part ที่หก
อ่อนแอก็แงะ
ดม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 ตอนนี้นะคะกิฟก็สร้างบ้านเสร็จแล้วซึ่งแอบมาสร้างหลังไม้นั่นเอง เย้
เย้
ป่ะเดี๋ยวเราจะพาโทริโทริไปเดินสำรวจบ้านก่อนแต่ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเก็บของ
เอาตัวถูไว้ก่อน
เก็บของก่อนเก็บของไม่หมด
ตัวถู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 
อะไรคือตุดถูถูตูด
เอาเตียงไปวางในบ้านก่อนไหม
เออใช่ใช่ใช่ เงียบ
จะ
ตึ๊ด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 ตึ๊
ไหนดูบ้านหน่อยสิ
ด นี่เป็นไงบ้างคะบ้าน
ไอ้ยา
เพิ่งนี้เดินดูชั้นหนึ่งให้ทั่วก่อน
ชั้นหนึ่ง
อย่าซนอย่าซน
อันนี้อะไรเนี่ย
อะไรคะ
ตรงเนี้ย
อะไรเหรอ
ไม่ทำอะไรเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแยกของที่สุกแล้ว
และแบบนี้มันไม่มีตัวอะไรบินเข้าบ้านได้เหรอฮะทำแบบนี้
ก็กะว่าจะให้นกโดนโฉบไปอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยว
มันจะได้มีความตื่นเต้นท้าทายในชีวิตหน่อย
เหล
อืม
แถวบ้านเรียกเสี่ยงชีวิตมากกว่า
นกทำอะไร
ประตูหลังบ้านก็ไม่ติด
ไหนไหนไหน ข้างล่างเหรอ
เออ มาดูติประตูบังหลังบ้านอ่ะ
ไว้ลงผิดลงผิด
ปล่อยไว้ก็ได้ฮะเพราะไม่มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวติดให้เดี๋ยวติดให้ เอาประตูไหนดีนะ นี้ละกัน นกประตู
อะไรหรอ
ขุดเพื่อ
อะไรเหรอ
ดูดิเห็นปะมีละ ปิงปองปิงปอง
บ้าน อยู่ชั้นสองแป๊บ
วายวายวาย
หืม
อ๋อไม่มีอะไรค่ะตกใจนึกว่าตัวอะไร
มันคือแมงสาบ
นี่
ชั้นสอง
คือชั้นสอง
มีทางเชื่อมกับตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จไม่เสร็จใช่ไหมบอกมา
เปล่า
นะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จก็ได้ยังไม่ได้เสร็จก็ได้อะ
ต้อง ไหนไปดูห้องนอนสิ
ใช่แล้วนี่ห้องนอนของเรา
ห้องนอนในนี้ใช่ไหมโอเค วางเลย
นั่นส้วม
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะห้องนอนเราก็อาจจะเป็นไม้แบบนี้ดีกว่า
นี่ใช้นี่ไปเลย
ทุเรศอุบาทแย่ นิสัยเสีย
อะไรเนี่ยของเบสิกเลยนะ คนละสีเลยฮะ
นี่
เดี๋ยวนะกันไว้สองชั้นแหละฮะ ถ้าเมื่อกี้
นี่อย่างนี้ดีกว่า
โอเคฮะผมนอนอยู่หน้าห้องน้ำ
ทุเรศห้องนอนที่นอนฉันเราอยู่นี่กัน
อ๋อ
เฮ้แล้วเราก็มองวิวได้เห็นไหม อู้
นอนหน้าห้องน้ำอะ
อูวาตุกะลาปากะตะเฮ นก รู้ได้ไงว่าหน้าห้องน้ำ
เอาตะกี้บอกเองนี่ โอ๊ย
เพอเจอร์ไม่ได้บอกเนี่ยอาบน้ำอาบน้ำ
การเล่นในห้องน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำกันอาบน้ำกันอาบน้ำให้หน่อยอาบน้ำให้หน่อย
น้ำเลยเรา นี่
อ้อย โคตรโหดร้ายเลยนะอาบน้ำให้หน่อยก็ไม่ได้โคตรขี้งก นอนนอนนกนอน
ไอเชฟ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 
นอนดิ
แล้วไม่หน้ามันมุดอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ต้องปรับมุมกล้องก่อนนะ นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ๊ย น่าเกลียดที่สุด เดี๋ยวมาจุดไฟหลังบ้านเลย
เดี๋ยว ขึ้นมาเลยชั้นสามยังมีอีก
ดูแล้วคุณเธอ ทางเข้าบ้านมันโอเคเจอทางหลังแล้ว
ตื้อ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 
ชั้นสาม ติดหัวเนี่ย
ใช่ค่ะ ชั้นสามจะค่อนข้างติดหัวนิดนึง
โอ๊ย
จึ๊
ที่จะ
จึ๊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  ตึ๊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 โอ้ยติดหัว
อ่า เยี่ยมไปเลยฮะชั้นสาม
ทำไมคะ
โอ๊ย วายไม่ร่วง เดี๋ยว ตีขนาดนี้ลงมาตีต่อเลยไหม
<laughs> ได้
นี่ วายร่วง
โนไปเก
จะ
อ๋อนี่เด็กๆบอกหลายคนบอกว่าพี่กิฟต์นี่สั่งอยู่นั่นแหละนู่นนี่นั่นพี่นกไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นอะไรคือน้องแยกแยะระหว่าง
โดดไม่ขึ้น
เอ่อความจริงจังกับ จะเรียกว่าไงเดีย
คือจริงจังเกินไปก็ไม่ดีเนาะความบัน่เทิง
ใช ใช่แล้วพี่น้องทะลีทะลีวันนี้เราจะนอกจากจะมา รีที่ชิงกันแล้วเราจะทำอะไรต่อคะเดี๋ยวงอนจริงหนัก
เอาบ้านตัวเอง
นกอย่าวางวางแล้วขูดด้วยเลยขูดเลยเนี่ยรับผิดชอบสิ่งที่ทำ เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน
ไอ้หยอ
อ๋อนกแล้วตัวอื่นเราต้องทำอ่าชุดเกราะค่ะชุดเกราะ ถ้ามีชุดเกราะแล้วเราจะไปลงเหมืองกันยังไง
อืม ก็โดดลงไปฮะจบข่าวจีจี อืมฮึ
ไม่ให้เหล็กหรอกเหล็กเป็นของพี่คนเดียวตึ๊ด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 
ธนูนี่มันทำยังไงเนี่ยอ๋อนี่ได้แล้ว
อุ๊ยลืมใส่ อ่า น่าจะอันนี้มั้ง ชิบเจ็ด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 
แล้วเตรียมอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยคุณเธอ
อะไรล่ะคุณเธออ่ะเธอจะทับชุดก่อนหรือให้ฉันทับให้คะ
ครับให้หน่อย
เธอมีรองเท้าอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่หรือเปล่าไม่มี
อ้าว รองเท้าไม่มีใช่ปะ
ใช่
เสื้อล่ะ
ไม่มีไม่มีหมดเลยทั้งตัวฮะ
กางเกงล่ะ
ไม่มี
หมวกล่ะ
ไม่มี
หัวใจอ่ะ
มี
ดีมาก
หัวใจ creeper ฮะเดี๋ยวมากินในบ้าน
เดี๋ยว เอาไปเตี้ยเตี้ย
เจ๊เฉย โคตรน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเลยฮะดู
อะไรคะ
น่ารักเลย
อะไรเหรอ ว้ายคุณปีศาจ เอ๊ะ
เดี๋ยว ชึบนี่
คุณปีศาจแต่งชุดเมดและน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณปีศาจค่ะ
โคตรแย่ฮะแล้วคุณเธอลงมัดไว้แต่แบบเนี้ย แย่
ใช่ค่ะ ดีออก
เดี๋ยวออกเลยเรา
ดีออกไงไม่ฉันพูดดีๆกับเธอไปเธอต้องหยาบคายใส่ฉันด้วยอ่ะ
ว่าหยาบใครเอ๊ะต้อง
นิสัยไม่ดีอ่ะทำไมต้องหยาบคายแค่นี้ต้องหยาบคายเหรออุ๊ย
แค่นี้ต้องโยนเลยเหรอ
เอาของเก็บใส่ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวไปผจญภัย
ครับครับครับ
ในโลกกว้างทุ่งหญ้าเสรีบุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์อะไรเงี้ย
ทดลองไฟนี่แป๊บ
ชึบ ทดลองอะไรไม่ให้ทดลอง
โอ้เยียบ
มาให้ทดลอง
ไว้ยิงไม่โดนไว้ ไว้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 
นะคะเปิด
ไว้ยิงแหละ skeleton ยิงต้นไม้มันติด
อ่า
ไม่ตายหวัดดีหวัดดี skeleton
อันนี้ใส่อันนี้
โอเคฮะมีธนูมีอาวุธพร้อม
โอเค
ที่ขุดดินเอาไปทำไมเก็บ
ชึบชึบ แม่ เอ้ย
ทำดาบเงินให้หน่อยสิฮะเอ้ยดาบเหล็ก
ทำดิไม่มีเหล็กเหลือแล้วเหล็กหมด
เดี๋ยว
จริงจังจริงจังจริงจริง
ใช้เงินหมดเนี่ยนะ
เฮ้ยเรื่องนี้ดีกา
บ้อง โคตรบ้อง
วู้ นี่ดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน อึบอึบ ห้องนอนต้องมีการตกแต่งเล็กน้อยดิ เฮ้ยไม่เอาลูกนี้ อันนี้ก็ได้ โอเคโอเคโอเค
พร้อม
พร้อมแล้วเหรอ
ชึบโอเค
น้องพร้อมแล้วเหรอ
พร้อมแล้ว
ไม่ได้พี่ยังไม่พร้อม
นี่แย่
ทำไมน้องถึงรีบพร้อมอ่ะ
เอ๋
ทำไมน้องพร้อมเร็วจังเลยอ่ะ
เอาก็เห็นบอกจะไป
น้องจะไปไหน
ไปได้แล้วเร็วเสร็จหรือยัง
ก็ รูปมันลำบากอ่ะเยี่ยงก็ได้เดี๋ยวนะคะขออนุญาตรอแป๊บนึงนะคะ
ไม่
ขอแป๊บนึงไม่ได้หรอ
ไม่
ทำไมใจร้ายอ่ะ
ผมเก่ง
แม่งดูน้องๆดูนะคะน้องๆเขาจะเป็นคนแบบนิสัยแบบแปลกๆนะเอะอะก็บอกตัวเองเก่งตัวเองเก่งไม่กระดากปากละอายใจซะมั่งเลย
ทำไมต้องกระดากเลยฮะมีอะไรให้กระดาก
นี่เลยนะคะคนหลงตัวเองนะคะน้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
นี่ไงเหล็กสี่ชิ้นต้อง
อะไร
ดาบคนละอันเนาะ
ครับผม
พี่กิฟเอาดาบหินไปสองอันผมเอาเด็กดาบเหล็ก
เราจะไปลงเหมืองกันใช่ไหม
ได้อ่านี่
ครับคุณขอบ
ครับคุณขอบขอบคุณแคป
ถูกต้องค่ะ
เหรอ
เรามาแข่งกันใครเจอเพชรก่อนคนนั้นชนะ
เดี๋ยวผมไม่มีพวกนั่นนะไม่มีจอบเหล็ก
อ่อนเอว่ะทำไมแค่นี้ก็ไม่มีอ่ะ
ไปเชบไป เชบไปเชบไปเชบไปเชบเดี๋ยวทะลุโอ้ย
ลงไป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 เตี้ยเตี้ยเตี้ยปีศาจปีศาจปีศาจ
อุ้ยตาย
อุ้ยตายตายตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฮะ
เธอไปฆ่ามันทำไมเธอไปฆ่าสัตว์ตัวชีวิตแบบนั้นทำไม
ผมเก่ง
ฉันไม่เข้าใจทำไมจิตใจเธอทำด้วยอะไรโทริโทริโทริ
ทำด้วยความหล่อฮะ
เหรอ
ใช่
โอเคเราต้องมาน้องๆบอกว่าพี่หนูงงมากเลยอะอัศวินปีศาจปีศาจอัศวินอะไรก็ไม่รู้นะคะที่เล่าคราวที่แล้วทำไมนกไม่เล่าให้มันดีๆหน่อยอะเล่าอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยฮะ
คนเล่านี่ก็มึนเหมือนกันแหละต้อง
ตกลงเธอเป็นคนเล่าเหรอ
คนที่ไม่เล่าเอาพี่กิฟก็เล่าด้วยแหละต้องทั้งคู่แหละ
ก็ใช่ไง เพียงนึกว่าฉันเป็นคนเล่าอยู่คนเดียว
แย่ แย่
ขุดทางไปเดี๋ยวฉันจะเล่าต่อนะคะน้องๆก็อาจจะสังเกตเห็นแหละว่าทำไมช่วงนี้พี่อยู่กับพี่นกโทริโทรินะคะไม่ใช่ว่าพี่ติดแฟนหรืออะไรหรอกนะใช่ปะ
แหละ
อืมไม่ใช่ว่าพี่ติดแฟนหรอก
แหละ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อ
จริงดิก็แต่ละคนนะคะอย่างเพื่อนๆในอาจารย์แต่ละคนก็แบบตอนนี้กำลังติดภารกิจหลายๆอย่างนะอย่างคุณครูนี่เขาก็เรียนปีสี่แล้วแถมเขายังเป็นคนที่ต้องเรียนไปทำงานไปด้วยนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวนกขอขอโคหน่อยค่ะจะทำทอส
ไม่ อ่า
ขอบคุณค่ะ อ่า แล้วก็อย่างโซล่านะคะ ก็ทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์มาที่มหาลัยเหมือนกัน ส่วนนิคุงช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะ อย่างนิคุงเขาเป็นคนที่เล่นเกมก็ไม่ค่อยจะ อ่าหมายถึงไม่ค่อยมันติอยู่แล้วนะ อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่นเกมเนื้อเรื่องนะคะ ไอโตะก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย ไอโตะนี่เนื้อเรื่องหนักเลยนะ ไม่แทบจะไม่เล่นมันติกับเพื่อนๆเลย ส่วนคิวมอนช่วงนี้ก็ อ่า ไม่ค่อยได้แคสเกมเท่าไหร่นะคะ คืออะไร เดี๋ยวตบตบตบเลย นั่นแหละนะ
บ้าไม่มีอะไร
ส่วนรันเปียวก็เหมือนกัน นะคะรันเปียวส่วนใหญ่จะไปอ่า เรียกว่าอะไรนะ นี่อะไรทำไมมันแข็งแข็ง
อ่ามันต้องใช้เหล็กฮะ
อ๋อ
กับ
ส่วนรันเปียวก็ช่วงนี้ต้องมีอันเดียวค่ะ
มีอีกอันนะ
ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่เน้น เอ่อ stream ทวิตเตอร์นะคะ น้องไม้นี่ก็ โดนที่บ้านสั่งให้เรียนหมอค่ะ จริงๆน้องไม้ควรจะเรียนศิลปะมากกว่า พี่อวยน้องไม้เรียนศิลปะนะ แต่ว่าที่บ้านเขาอยากให้น้องไม้เรียนหมอเขามองว่าศิลปะเรียนไปก็ทำอะไรกินไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่ไม่เห็นด้วยเลย แต่บอกแต่พอพี่ไปพูดขัดอะไรเงี้ยที่บ้านเขาก็จะพานเกลียดพี่เอาอะดิ เฮ้อ เศร้าเนาะพี่อยากให้น้องๆน้องได้เรียนสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนมากกว่า เด็กที่ไม่ได้เรียนอย่างที่อยากเรียนนี่โคตรน่าสงสารเลยนะเอาจริงๆ แล้วก็ตั้งแต่พี่พี่มีปีศาจตัวนี้นะคะ ตั้งแต่เจ้าปีศาจตัวนี้เข้ามาขโมยหัวใจเกปุรีนะคะ ก็มีหลายๆคนที่แบบว่าไม่พอใจเพราะว่าเกปุรีควรจะเป็นนางฟ้าของทุกคนนะ ไม่ควรที่จะมีแฟน ไม่ควรที่จะถูกยึดครองโดยปีศาจ ยิ่งมีแฟนกับปีศาจยิ่งยอมรับไม่ได้นะ เหล่าอัศวินต่างๆก็พากันออกทัพนะ สู้ศึกซึ่งกิปุริก็พยายามปางห้ามญาติแล้ว แต่ก็ไม่ยอม แต่พวกเขาก็ไม่ยอมนะ พวกเขาก็เลย ตัดสินใจบอกกันว่าถ้านางฟ้าจะต้องตกเป็นของปีศาจแล้วก็ ข้าขอเลิกเป็นอัศวินพิทักษ์นางฟ้าอีกต่อไป กิฟก็เลยบอกว่านั่นก็ใส่หัวไปเลย
โคตรห่า
อืมนั่น นั่นแหละ นะ อัศวินที่ว่านี่นะ น้องๆก็เดา พี่ว่าน้องๆก็เดากันได้อยู่แล้วแหละ มีทั้งอัศวิน W อัศวิน N อัศวิน E นะคะ ฮ่า แต่ละว้าตกใจสะดุ้งอุ้ยตกใจหมดเลย
เลยเหรอเธอ
บ้าเอ้ย ขุดๆอยู่ปรึงออกมา
ล็อกแอนด์โรล
ตีตายแล้ว ตีตายแล้ว เตี้ย
ออนเอ เตี้ยเฉยนะฮะ
อืม ตอนนี้ไหวเท่าไหร่แล้วนะ ไหวยี่สิบสาม ต้องลงไปอีก
ว้ายเจอเหล็กแล้ว
ดีค่ะ ดีดีดี
ด้วยคำหล่อเหล็กจึงโผล่มาฮะ
หรอ และปีศาจก็จะเป็นพวกหลงตัวเองนะคะ
ได้ อุ้ยจับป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 บ
แย่ ทีนี้นะคะเรื่องคือก่อนหน้านี้น้องๆเคยดูแอนิเมชันเรื่องเมื่อหนุ่มวายกลายเป็น เอ้ย เมื่อสาววายกลายเป็นสาวฮอตไหมคะ หนุ่มวายเฉยเลย
บาย
เออ นั่นแหละ ในช่วงหนึ่งนะเว้ย พี่รู้สึกว่าพี่ไปมีโมเมนต์แบบนี้เลยอ่ะ คือแบบ คือนอกจากปีศาจนกนะคะ ก็ยังมีแบบพวกอัศวิน W อัศวิน N อัศวิน อัศวินหลายคนนะคะ ได้เข้ามาแบบว่าวุ่นวายในชีวิตนะคะ เออ ตอนแรกอัศวิน คือพี่ก็ตอนแรกก็เห็นเป็น อ้าว เฮ้ย เจอเหล็ก เห็นว่า โอเคแหละ คือแบบ ก็เป็นเพื่อนกันก็อยู่ด้วยกัน เฮฮา ดูหนัง เล่นเกม ช่วยเหลือ ในเรื่องต่างๆ ในเรื่องที่กิ๊บไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะ
เอาทอสมาหน่อย เออ
ฮะ
ทอส
นี่ค่ะ ได้ช่วยเหลือในเรื่องที่กิ๊บไม่รู้หลายๆอย่างนะ กิ๊บก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกดีๆด้วยอ่ะ เออ แต่ว่าชอบก็ไม่เชิง ก็ ก็จะ จะชอบก็ ก็ได้อยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับ มันก็ไม่ใช่ความรักอ่ะ อืม จะว่าไงดี คือความว่าชอบมันจะต้องถูกพัฒนากลายเป็นความรักได้ในอนาคตใช่ไหม ใช่ปะคะ หรือพี่คิดเอง
มันก็มีได้ฮะ ความชอบจะมีอยู่แบบอ่ามีพัฒนาและมีคงที่ฮะ
อืม ซึ่งพอมี เอาตอนแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ อัศวินคนแรก อัศวินเอ็นนะคะ อืม พออัศวินเอ็นรู้ว่าพี่รู้สึกดีๆด้วย เออ เออ แบบว่าไปช่วยพี่หลายอย่างแหม ก็นะ ก็รู้สึกดูดีด้วยอยู่แล้วแหละ ก็เลยเริ่มทำการบุก บุกประชิด บุกจู่โจม นางฟ้าจะต้องเป็นของฉัน
เอาพวกจอบเหล็กมาหน่อย
ทำไมไม่ให้
ข้างหน้าทอส
อ๋อ เดี๋ยวขุดให้ค่ะ ขุดต่อไปเลย นี่วายสิบสามแล้วนะ ไม่ค่อยเจอเหมืองเลยนะแถวเนี้ย
อืม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เจอเหมืองอ่ะ
ไม่รู้
อุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวเราขุดอ่าผ่านตรงนี้ไปนะ นี่
อุ๊ย
เอา เฉียดผมไปนิดเดียวเดี๋ยวเราทะลุผ่านนี้ไปนะครับ โอ้ย หาเรื่องเหรอหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง
ฉันเหรอ
นี่
ว้ายสมหน้า
โอ้ยโอ้ยไม่เอาตัวนี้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 
สมหน้า ขุดไปเลย ขุดยาวๆ
น่ะ ผมโคตรเก่งโอ้ย
ติดตูดติดตูดแล้วนี่ร่างไหนแล้วนะ
อ่า อัศวินอะไรเริ่มบุกฮะ อัศวินตัวไหน
อ๋อ อัศวินเอ็นเริ่มบุกก่อนค่ะ เอ้ย อัศวิน W เริ่มบุกก่อนค่ะ เออ เริ่มบุกว่าแบบนางฟ้าจะต้องเป็นของฉันนี่นั่น ส่วน ตัวกิฟเองนะคะ กิฟก็แบบ เออ ก็ได้ ก็ถ้าจะจะจะจีบก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็จะให้เวลา เท่านี้ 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 เดี๋ยวนะ อ้าว
อ้าว ผมไม่มีไม้ มีแต่หิน
อืม ทำเสียงน่าสงสารมากเลยอะ เผาได้แล้วนั่นอะ
ได้คืออะไรไม่รู้ฮะ
ขุดไปขุดไป
รู้สึกว่าต้องกดแนวตรงนะถ้าลงไม่ได้ฮะให้ดู
เออ อ๋อใช่เสร็จแล้วทีนี้ แล้วก็จะมีเหล่าผู้คนมากมายก็จะเห็นนะคะ ว่าอัศวินคนนี้นะคะ ก็ แบบไปไหนมาไหนก็จะแบบเหมือนควงนางฟ้าไปเหมือนเสมือนว่านางฟ้าเป็นของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตอนแรกนางฟ้าก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ
ทำตัวเหมือนเจ้าของ
แต่ว่ามันเยอะไปอ่ะ ซึ่งยัง ยังเขายังไม่ได้ถูกนางฟ้าโอเคในการเป็นอัศวินพิทักษ์เลยอ่ะ แต่เขาทำตัวเหมือนแบบตัวเองเป็นอัศวินพิทักษ์นางฟ้าและนางฟ้าก็รู้สึกอึดอัด ไหนจะแบบ เหมือน เหมือนตั้งตนไปก่อนอะไรเงี้ย เออ ซึ่งนางฟ้ารู้สึกอึดอัดมาก เฮ้อ เอาเป็นว่าพี่รู้สึกอึดอัดมากเลยค่ะ ที่คุณอัศวิน W นะคะ ได้มาทำแบบนั้นใช่ไหม แต่ก่อนหน้านี้ นางฟ้าก็เลยก็บอกแล้วนะว่านางฟ้าไม่ต้องการที่จะมีใคร ไม่ต้องการที่จะอะไรแบบนี้ เออ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าภายในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ย ช่วงในช่วงเวลาที่กำหนดเนี่ย เราไม่ได้เป็น แฟนกันอะไรเงี้ย อ่ะ พูดไปชัดๆเลยแล้วกัน ขี้เกียจจะอุปมาอุปไมยละ ในช่วงเวลาที่กำหนดนะ ถ้าเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ ก็ขอให้เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้หรือไม่ นะ สัญญาหน้าอะไรเงี้ย เจ้าตัวก็แบบ ถ้าไม่เป็นแฟนจะเป็นเพื่อนกันได้ยังไงวะอะไรเงี้ย ไอ้เราก็แบบเอ้า
จะตายก็อ่อนแอ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ได้เป็นแฟนเพื่อนกันไม่ได้หรออะไรเงี้ย คือแบบ ใช่ว่ามาจีบจีบจีบสุดท้ายจีบไปติดแล้ว จะต้องกลายเป็นศัตรูกันอย่างเงี้ยหรอ คืออะไร มันก็ไม่โอเคปะ ทำไมอยู่ๆเราจะต้องเสียเพื่อนไป เออ อยู่ๆมีเพื่อนอยู่ดีๆ ทำไมจะต้องเสียเพื่อนไปด้วย กิฟรู้สึกไม่โอเคเลยค่ะ เพราะกิฟเป็นคนที่แบบค่อนข้างแคร์เพื่อน นะเอาจริงๆ โอ้ย redstone redstone เหล็กๆเต็มไปหมดเลย ไม่เจอเหมืองแบบถ้ำใหญ่ๆเลยค่ะนกค่ะ
ใช่
แค่ขุดตรงนี้แล้วมันไม่เจออะไรก็ลองไปขุดเหมืองข้างนอกดูไหมคะ
ก็ได้นะ
อืม ทีนี้ค่ะ
เล่าต่อสิ
แน่
เจอไดมอนด์เป็นไงผมเก่งเก่งโอ้โห
เอ อกอง ทำไมเจออ่ะ
ผมเก่งมาดูนี่ผลงาน
เอ๊บ
นี่นี่นี่มันพังพอดีด้วยนะ pickaxe
เอ้ยเดี๋ยวนะ ขอขุดดูรอบๆก่อน มีกี่เม็ดเอ่ย
หน้าสาม
สี่
เนี่ยผมโคตรเก่งหล่อด้วย
ห้า โอ้
ทั้งเก่งทั้งหล่อ ทีนี้ยาก
ว้าวว้าว
ข้างบนหัวพี่กิฟก็ redstone อีก
ฮึบ
<laughs> นี่แหละด้วยความเก่งและหล่อฮะ
ค่ะค่ะเก่งที่สุดเลยค่ะคุณปีศาจขา
เป็นไงกำลังจะไปด้านนอกเลยใช่ไหม
อืม การจะบ่นเลยเนี่ยคือต้องการเพชรนะเพื่อเอามาทำตอนนี้เดี๋ยวกิ๊บกะว่าจะทำประตู ประตูไปที่ไหนก็ได้สักสองประตูนะคะ
โดเรมอนเหรอฮะ จ้ะไปกรีด
ดุ้งเลย
เก็บ
โอ้ย ตัวใจโป๊ะเลย
ไปไหนคุณเธอ
แล้วเมื่อกี้เพชรเธอกระจุยออกมาได้ไงอะ
นี่ไม่รู้ตัวนั้นมันกลายร่างมั้ง อืม อ๋อชับ
โอ๊ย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 
อะไรอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เก๋าเหรอเก๋าเหรอกระพงไหม ก็หิว นี่ตัวนี้ดรอปเงินดีกว่าพี่กิฟเก็บด้านล่างเลย
เหล็กหรือเปล่า
ก็ติดเรียกเงินน่ะ
เธอ เหล็ก
เงิน
เหล็ก
เงิน
หิวข้าวไหม่เอ่ย
มีปลาอ่ะปลากินแล้วสามารถว่ายน้ำได้
แล้วเธอจะมากินในเหมืองเพื่อ
เอาก็เผื่อเจอลาวาเนี่ยว่ายลาวา สวัสดีครับ
มันไม่น่าจะช่วยกันได้นะเอาจริงๆ
อะไรอย่างนี้ เอา pickaxe มา เร็ว pickaxe เล็กด้วย
เสร็จแล้วระหว่างที่อ๋อ
แล้วเล่าเรื่องต่อไป
ระหว่างที่อ่าน
ขอทอสด้วย โอ้โหจะพังแล้ว
อ๋อใช่อาจจะเป็นได้กล่าวไว้นะคะว่าถ้าหากว่า ไม่ได้เป็นแฟนแล้วก็ ก็ ไอ้นี่แต่กิ๊บก็พยายามเล่าหรือแล้วบอกว่าเออเป็นเพื่อนกันเถอะ คือไม่ได้อยากจะแบบ ถ้าไม่ได้เป็นแฟนแล้วจะกลายเป็นไม่ได้เพื่อนอย่างงี้มันก็เหมือนบังคับให้เป็นแฟนปะวะ
ก็ใช่ไง
เอาจริงๆนะคือเหมือนคือเจ้าตัวก็รู้อะว่ากิ๊บเป็นคนแคร์เพื่อนมากไม่อยากให้เสียเพื่อน แต่กลับ มาใช้เสียงอะไรเนี่ยเสียงมาจากไหนคะ
ลาวาฮะปีศาจลาวา ใกล้ๆนี้ ตรงหน้าเลย
แต่กลับเหมือนพูดเหมือนบังคับว่าไม่ได้คือยังไงอย่างนั้นอะคือแบบ เป็นกิ๊บไม่โอเคเลย
อ้าวเจอด้านแล้วนี่
เฮ้ย
ไปใต้ปีศาจเต็มเลย
ดันดันดันดอนตีหนึ่งตีสองละนอนตุ้ยตูด
ระวังนะ ลายลายเท่าไหร่ โดนไฟตัวเองไปไหม เอาป่ะโอ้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 
โอ๊ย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 
ไม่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 แล้วไม่แล้วไม่
แล้วนกจะมาลงมากองกับพี่ทำไม
แล้วพี่กิฟจะมากองกับผมทำไม
พี่อยู่อยู่พี่เฉยแล้วนกก็ถอยหลังมาทำไม
แย่มาก
น่าเกลียดจริงๆ
โดนไฟตัวเองนะ อร่อย โอ้ย ร้อนนะเว้ย
เอ๊บ อันนี้ไม่ใช่ดันนะคะมันเป็นแค่
ระวังนะตัวนั้นพ่นไฟได้แน่
โอ๊ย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 
โอ๊ย พี่จะสู้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 
ไม่ใช่ปลาไอ้ตัวที่บินอยู่ต่างหาก ดูบ้องเลยยังเปิด
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มันตีปลาแล้วปลามันลงไปในน้ำอ่ะ
นอกจากเออ อะไรอะไร
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้จะตายแล้ว เออ
อ้าว
What the fuck ใครเกิดบนหลังคา ไม่เป็นไรลงได้อยู่ ไม่ใช่ไปเกิดบนหลังคางงเลยงง
ให้มันลองชี้ชี้
ดีเลยค่ะจะได้ทำอันนี้ค่ะ ชวบ แล้วเก็บไปก่อนนะส่วนอันนี้นะกิฟขออนุญาตนะคะ ต้อง โอ พี เกมโหมดมานั่นเองนะคะเพราะกิฟต้องการอย่างยิ่งยวดโอ๊ย ว่าแต่เราเอาเหล็กเผามาหมดแล้วเหรอเสียยังใช่ไหม
น่าจะฮะ
เจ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 
เป็นดันขนาดเล็กนะรู้สึก
มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ
ได้